Long life ลองใช้ชีวิตวันนี้นะครับ สายมอเตอร์ไซค์ต้องไม่พลาดเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะพาไปขี่รถเล่นกัน กับเส้นทางที่มีบรรยากาศร่มรื่น และค่อนข้างจะเงียบสงบเพราะไม่มีรถสัญจร ขี่รถกันได้แบบชิลๆ จากนั้นเราก็จะพาไปร้านกาแฟ ที่จะทำให้คุณนั่งอินกับวิวดอย หลีกหนีความวุ่นวาย ได้พักผ่อนตามอัธยาศัย แล้วไปกันต่อที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่มีความคล้ายคลึงกับแม่กำปอง แต่ต่างกันตรงที่ความเงียบสงบไม่วุ่นวาย ไม่ต้องแข่งกับใคร ที่ที่จะทำให้คุณได้ชาร์จพลังชีวิตอย่างเต็มที่ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่ไหน อย่าพลาดเลยครับคลิปนี้ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ เราต้องมากินกันก่อนด้วยนี่เลย ไม่ใช่ข้าวหมูกรอบครับแต่คือข้าวขาหมูเยอรมัน รสชาติดีนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเจอร้านนี้เหมือนกันนะเลยอยากจะแนะนำแล้วกัน ใครอยากลองก็มาลองได้ครับ ให้ดูหน้าร้านนะครับ อร่อยจริงอร่อยจังฮะ แม้แต่พระยังบอกสังฆังนามามิ เฮ้ย ส่วนรายละเอียดสถานที่และเมนูนะครับก็ขึ้นไว้ตามนี้แล้วนะฮะ ลองไป search Google ดูกันเองนะ ว่าแล้วกัน let's go โดยเส้นทางที่เราจะไปวันนี้นะครับ เราปักหมุดกันไว้ที่ปางไฮ ถ้าจากตัวเมืองเชียงใหม่จะมี 2 เส้นทางที่ไปได้นะ คือแม่ออนและดอยสะเก็ด วันนี้ผมเลือกเส้นทางดอยสะเก็ดนะครับ เราก็จะมาตามทางอย่างในภาพนี้เลยฮะ พอเลี้ยวเข้ามาตรงเส้นเทพเสด็จนะครับ ก็จะเป็นถนน2เลน ขี่กันได้ชิลๆเลยฮะ ด้านข้างก็เป็นต้นไม้ใบหญ้าดูกันไปเรื่อยๆ พอเลยเข้ามาหน่อยครับ ก็จะเจอโซนชุมชนและชาวบ้านอยู่กันนะ ก็จะมีมินิมาร์ทร้านขายของเล็กๆน้อยๆนะ จุดหมายเรายังไม่ใช่ตรงนี้ครับ ไปกันต่อ พอเลยหมู่บ้านมานะ เราก็จะเริ่มขึ้นดอยกันแล้ว เอาละ ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกชันนะครับ ติดกันประมาณ4โค้งได้เลย ใครขับขี่ไม่แข็งแล้วก็ระวังหน่อยนะ แข็งที่ว่าหมายถึงฝีมือการขี่นะ เฮ้ย
Okay.
มีกันอยู่ประมาณ4พับนะ พอพ้นจากโค้งหักศอก4พับมานะครับ เส้นทางต่อไปก็จะเป็นทางขึ้นดอยอย่างเดียวเลยนะครับ ก็โค้งไปโค้งมาไม่มีอะไรยากนะฮะ ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆครับ จนมาถึง
ยินดีต้อนรับสู่ปางไฮเทพเสด็จนะครับ เรามาถึงแล้ว
เป็นการถึงที่ยังไม่ถึงนะ <laughs> เราก็ขี่ไปอีกครับ ขี่ไปอีกหน่อยหนึ่งจนเจอป้ายฮะ
วันนี้37องศาครับ เวลาบ่าย 2:30
โซนนี้ก็จะมีร้านอาหารและร้านกาแฟให้เลือกมากมายนะครับ ร้านส่วนมากก็จะเป็นร้านที่ติดกับริมทางนะ ใครชอบร้านไหน search ร้านไหนมานะครับ ก็แวะกันได้ตามความสะดวกเลยนะจ๊ะ ส่วนทริปของฉันวันนี้ตรงนี้มันแค่ทางผ่านนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ที่มันไร้ผู้คนกันหน่อยดีกว่า เราก็จะขี่ตรงไปเรื่อยๆตามเส้นทางเลยนะครับ เลยออกจากโซนร้านอาหารร้านกาแฟนี้ไปอีกนะครับ ออกจากเขตชุมชนไปเลย พอออกจากชุมชนมานะครับ ก็จะมีทางเบี่ยงขวานะ จะมีป้ายเยอะๆหน่อยตรงนี้แหละ เลี้ยวเข้าไปได้เลยฮะ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแคบนะ รกด้วยและเปลี่ยวมากๆ ฟังดูแล้วมันมีอะไรดีบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวของดีมาอยู่ข้างหน้าฮะ รอดูก่อน ครั้งแรกที่ขี่มาเองเนี่ยก็จะรู้สึก ตื่นเต้นหน่อยนะ แล้วก็ดูน่ากลัว แต่ความเป็นจริงแล้วมันปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ไม่มีแม้กระทั่งคนและสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ ยังมีคนอยู่นะ แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ใช้สัญจรบ้างนะครับ เพียงแต่อาจจะดูบางตาหน่อยนะ ไม่มีปัญหาเส้นนี้ปลอดภัยแน่นอน หลังจากที่ฝนตกไปหลายวัน วันที่มานี่ก็ไม่มี PM แล้วนะครับ อากาศค่อนข้างจะสดชื่นมาก เลยได้มีโอกาสมาฟอกปอดซะหน่อย ต้นไม้เยอะๆอย่างนี้นะ หายากเต็มทีแล้วสมัยนี้ นี่ไงขี่มาสักพักหนึ่งบอกแล้วว่าปลอดภัยฮะ เจอหมู่บ้านแล้ว แต่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะ <laughs> ไม่รู้ปลอดภัยหรือว่าลุ้นเพิ่มกันแน่ แล้วเราก็ขี่รถเล่นกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนมาเจอสามแยกให้เลี้ยวขวา แล้วก็จะมีป้ายเขียนว่าพิงดอยคอฟฟี่ เลี้ยวขึ้นไปเลยครับ ตรงนี้จะชันมากๆ ในกล้องอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ของจริงชันมากๆเลยนะ จะเห็นหมู่บ้านอยู่ทางขวามือนะครับ เตรียมตัวเลี้ยวเข้าไปได้เลย
ตามป้ายไปเลยครับ
มาถึงแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นอีกนะ นี่ฮะมีน้ำตกน้อยๆ โอ้ พี่เขาอาบน้ำให้หมานะ <laughs> อาบน้ำเสร็จ จะไปลุยดินอีกแล้ว แล้วก็ขึ้นไปไกลอยู่ครับ ข้างบนนู้น ไม่รู้เปิดหรือเปล่านะ เงียบกิ๊บเลย ดูวิวก่อนฮะ โคตรเหนื่อย ติดต่อสอบถามก่อน สั่งกาแฟเรียบร้อยฮะ จับจองที่นั่งกันเลย นี่ ว้าเงียบสงบครับ ใครอยากมีความเป็นส่วนตัวสูงก็มาตรงนี้ได้เลยนะ ไม่อยากจะแนะนำมากนะ เดี๋ยวจะไม่ส่วนตัวกัน และนี่ก็คือ checkpoint แรกนะครับสำหรับเส้นทางแห่งการชาร์จแบตพลังชีวิต วันที่ผมมาเป็นวันธรรมดาครับวันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะฮะอาจจะมีคนบ้างแหละนะ แต่วันธรรมดานี่ก็คือเงียบสงบดีครับ มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะฮะ ร้านชื่อว่าพิงดอยคอฟฟี่นะครับ สามารถ search ข้อมูลได้ทาง Google นะ แล้วก็อาจจะต้องโทรสอบถามก่อนนะครับว่าเปิดหรือว่าปิดนะ ทางร้านมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มบริการครับ สามารถมากินที่นี่ได้เลย คั่วไก่ใช้เส้นใหญ่ผัดไทยใช้เส้นเล็ก แต่เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนี้นะครับ <laughs> ไปโผล่ ที่แถวแถวแม่กำปองนะครับ จะเป็นทางแยกเบี่ยงขึ้นไปแม่กำปอง แต่เราจะไม่ขึ้นไปนะวันนี้ แต่เราใช้เส้นทางนี้เพราะว่าเป็นทางที่ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ แล้วก็คล้ายๆแม่กำปองตอนที่ยังไม่มีผู้คนมาเที่ยวนะ ก็จะเงียบสงบมากๆครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เด็กๆเล่นน้ำกัน เห็นแล้วก็คิดถึงชีวิตวัยเด็กนะทำไมความสุขมันหาง่ายกว่าตอนนี้จัง ตอนนี้ต้องลงทุนขี่รถไปนู่นไปนี่เพื่อจะหาความสุขนะ ตอนเด็กๆนี่แค่เล่นแถวบ้านก็มีความสุขแล้วครับ <laughs> ได้เวลาไปกันต่อนะ ออกจากปากทางมาก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ เราจะไปโผล่ใกล้ๆแยกแม่กำปองนะ คลิปนี้ก็อาจจะมีภาพการขี่รถแล้วก็เส้นทางเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า อยากให้เพื่อนๆได้เห็นสภาพเส้นทางจริงๆนะว่าเป็นยังไง ถ้าลองได้มาขี่ดูเองจะรู้สึกว่าเป็นเส้นทางที่น่าขี่มากๆนะครับ แม้มันจะดูเป็นเส้นทางที่รกนะครับ มีแต่ต้นไม้เยอะแยะนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยกับความร่มรื่นนะครับ และด้วยความที่มันเป็นดอยนะครับ มันก็จะมีอากาศที่เย็นกว่าข้างล่างแน่นอนครับทำให้เส้นนี้ไม่ร้อนเลยครับ ตลอดเส้นทางนะครับจะเป็นทางคอนกรีตสลับกับลาดยางนะครับ ไม่มีทางดินอย่างใดนะครับ แต่นอกจากทางลาดยางแล้วยังลาดชันด้วย <laughs> เฮ้ย เนี่ยแหละ มันมีเสน่ห์นะทำให้เพื่อนๆได้ฝึก skill นะ ในการขี่รถ เพราะว่าเส้นนี้ มันไม่ค่อยมีรถสวนนะครับ เราก็จะขี่ง่ายขึ้นเยอะนะ ถ้าเพื่อนที่อยากแบบลองผจญภัยกับเส้นทางใหม่ๆนะครับ บรรยากาศที่มันแปลกตาอย่างเงี้ย มีป่าแล้วก็สลับกับหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยครับ มันให้ความตื่นเต้นดี ลองมาขี่เล่นกันดูนะครับ แล้วหมู่บ้านที่กำลังผ่านอยู่ตอนนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเหมือนแม่กำปองมากๆเลย เพียงแต่ว่าอาจจะยังดูเงียบสงบกว่าเยอะนะ ซึ่งดีเลยทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ไม่มีธุรกิจมาเกี่ยวข้องนะ ขี่ขึ้นมาก็เจอที่จอดรถอยู่ข้างทางครับ แวะเข้าไปดูซะหน่อย เป็นร้านกาแฟอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ชื่อร้านไจแอ้นท์นะ ใครสนใจก็ลองแวะมาแต่ผมยังไม่เคยมานั่งเลยนะ เพราะว่าคนมันเยอะไปหน่อย ไปกลับรถไปกันต่อ ระหว่างทางก็เจอจุดแวะอีกแล้วครับ แวะแม่งทุกที่เลยนะ <laughs> ตรงนี้เป็นลานจอดเอาไว้ชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวกัน ไม่มีวิวอะไรเลย มีแต่ร่องเขากับต้นไม้ <laughs> ไปกันต่อ แล้วเราก็ขี่มาถึงจุดหมายของเราอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้มีโฮมสเตย์ด้วยนะ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ แล้วจะบอกด้วยว่าชื่อหมู่บ้านอะไร ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินบ้านแม่ลายนะครับ ถนนคนเดินบ้านแม่ลาย แต่ว่าคงไม่มีถนนคนเดินนะ เพราะไม่มีคนเดินนะ <laughs> นี่ลำธารเงียบสงบมากแทบไม่มีเสียงก่อสร้าง โอ้ตรงนี้น่าลงจริงๆ ชิลมากครับ มีคนนอนด้วยฮะ ที่นี่ชื่อว่าหมู่บ้านแม่ลายนะครับ ก็จะมีเกสต์เฮาส์ให้พักด้วยเยอะแยะมากมาย ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะขนาดไหน แต่ทุกครั้งที่ผมมาก็จะไม่มีคนนะครับ ก็จะเงียบๆแบบนี้ ผมค่อนข้างจะมาที่นี่บ่อยครับ เพื่อที่จะได้ชาร์จพลังชีวิตนิดนึงนะ อยู่สงบๆกับธรรมชาติ ถ้าอยากเห็นว่ามันดีต่อใจแค่ไหน ผมทำได้แค่เก็บภาพมาฝากครับ ส่วนความรู้สึกนั้นเพื่อนๆคงต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วแหละ ตอนแรกก็คิดว่าอยากมีแบบนี้หลังบ้านครับ แต่ถ้ามีเข้าจริงๆก็คงจะไม่อินแบบนี้หรอก คงจะเบื่อไปเลยนะ <laughs> ดีแล้วแหละที่ไม่มี ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกดินแล้วครับ ได้เวลาแยกย้ายกันนอนแล้ว เดี๋ยวต้องขอตัวกลับบ้านกันนะ ก่อนจะกลับเดี๋ยวจะพาไปแวะดูครับว่าถ้ามาทางแม่กำปองเราจะเข้าทางไหนได้บ้าง ส่วนนี้ก็ยังมีร้านกาแฟนะ ถ้ามากลางวันก็มาได้เลย ตอนนี้เรากำลังจะออกไปทางแม่กำปองนะครับเจอแยกแล้ว เลี้ยวซ้ายตรงนี้จะไปแม่กำปองนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะไปแม่ออนนะ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายตรงแยกนี้กันนะครับ นี่นะจะเป็นแยกแบบนี้ ถ้าโค้งขวานะครับจะไปแม่กำปอง แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาได้เลย การชาร์จพลังให้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ การที่ได้อยู่กับธรรมชาติเงียบๆสงบ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร หลีกหนีจากสังคมในเมือง มันก็เป็นการเติมพลังชีวิตให้เราได้ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ เพื่อนๆอยากรู้เป็นยังไงลองตามมากันได้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และซอยตะไคร้ด้วยนะครับ ติดบุหรี่เป็นมะเร็งติดมะเสงเป็นมะโรงเฮ้ย